นารั่วนะครับ อาอายุ สี่สิบ เริ่มแก่ละ แล้วก็ตอนนี้เป็นวิศวกรอิสระนะครับ มีได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนฝูงแล้วก็อยากจะเอาชนะตัวเองสักครั้งนะครับ ในการเตรียมตัวในการวิ่งเนี่ย นารั่วก็เคยได้วิ่งฮาล์ฟมาหนึ่งครั้ง คือตั้งแต่เริ่มต้นวิ่งเลยเนี่ยนารั่วไม่เคยวิ่งเลย ก็เริ่มต้นก็คือฮาล์ฟเลยฮาล์ฟก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ในการเตรียมตัวครั้งที่วิ่ง ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเลย ก็คือวิ่งตามมีตามเกิด คิด คิดอยากจะวิ่งก็คือลุกขึ้นมาวิ่งเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีระดับหนึ่งตอนที่วิ่ง ยี่สิบเอ็ด แต่รับผลเสียก็คือร่างกายได้รับความบาดเจ็บ เพราะว่าในการซ้อมของเราอ่ะ ไม่มีขั้นตอนและวิธีการซ้อมแล้วก็โภชนาการไม่ถึง มาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า มาราธอนเนี้ยนารั่วก็พลิกตัวเองใหม่ คือจาก ยี่สิบเอ็ด กิโลจะมาวิ่ง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า เนี่ย ต้องเตรียมตัวให้ดี ก็คือนารั่วก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมา ก็จะเป็นตารางการซ้อม มีการโภชนาการในการกิน แล้วการพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วที่ขาดไม่ได้ คือเอาสามอย่างเนี่ยมารวมกัน การซ้อมจะใช้เวลาประมาณอย่างขั้นต่ำเนี่ย เขาจะใช้เวลาที่ สาม เดือน แต่ถ้าจะให้ advance ขึ้นมาก็จะอยู่ที่ สี่ เดือน สี่ เดือนนี่ก็คือวิ่งโดยไม่รับบาดเจ็บเลยนะครับ สาม เดือนเนี่ยจะเป็นการวิ่งที่ คุม คุม เขาเรียกว่าคุม pace คุม speed ในการวิ่ง ไม่เร็วเกินไป เพื่อให้ร่างกายไม่ได้รับบาดเจ็บ ในเรื่องของโภชนาการเนี่ย ครอบคลุม ควบคุมการกิน อาหารต้องดี ไขมันต้องน้อย แล้วกินให้เป็นเวลา ขับถ่ายให้เป็นเวลา อ่า ส่วนในการวิ่งเนี่ย ต้อง อย่างแรกคือเราต้องมีวินัยในการวิ่ง อย่างเช้าเท่าไหร่ เย็นเท่าไหร่ สัปดาห์หนึ่งอ่ะควรวิ่งเท่าไหร่ และตารางที่เราเอามาวิ่งเนี่ย ควรที่จะทำให้มันเป็นประจำประจำ ในการพักผ่อนเนี่ย คือจะ จะไม่เหมือนเดิมละ แต่ก่อนเราอาจจะ สี่ทุ่มเที่ยงคืน แปดโมงเช้าตื่น หกโมงเช้าตื่นได้หมด แต่ถ้าเราจะมาวิ่งมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเนี่ย มาตรฐานมันต้องดีกว่านั้นนะครับ อย่างการนอนเนี่ย การพักผ่อนเนี่ย อย่างต่ำเนี่ย ให้ร่างกายฟื้นตัวในการวิ่งลองรันครั้งหนึ่งเนี่ย เราต้องมี แปด ชั่วโมงขึ้น เพื่อให้ร่างกายเนี่ย ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ ในการที่จะวิ่งต่อไป ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเตรียมตัวเนี่ย ในการวิ่งเนี่ย ปัญหาหลักๆที่นารั่วได้ได้เจอเนี่ย ก็คือใน ในการวิ่งลองรัน ก็คือได้รับบาดเจ็บในในส่วนของกล้ามเนื้อมัดที่เราไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างถ้าเราเดินเนี่ย กล้ามเนื้อที่เราได้รับก็คือน่องขานะครับ แต่การวิ่งเนี่ย กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยสำคัญที่เราไม่ได้ ไม่ได้ทำให้มันเป็นประจำ กล้ามเนื้อพวกนี้ก็ฝ่อไป ถ้าเราวิ่งกล้ามเนื้อพวกนี้จะทำงานแล้วก็จะเกิดการอักเสบนะฮะ ทำให้ได้รับการบาดเจ็บ มันจะควบคู่ในการนอนหลับแล้วก็โภชนาการ ถ้าเรามีสองอย่างนี้มาช่วยได้เนี่ย กล้ามเนื้อพวกนี้มันก็จะ เริ่มดีขึ้น พัฒนาการ พัฒนาการมันจะเป็น step step ขึ้นไป จะทำให้เราได้รับบาดเจ็บน้อยขึ้น นะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆในการซ้อมวิ่งนะครับ ทุกคนนะต้องมีอยู่แล้ว บางแสนมาราธอนเนี่ย คือ เป็น เป็นมาราธอน ต้นๆของประเทศไทยที่ได้รับความนิยมแล้วได้รับ ทางเมืองนอกเขาให้ เหรียญ เขาเรียกว่าเป็นเลเวลของมาราธอนระดับโลกนะครับ ของบางแสนมาราธอนเนี่ย ที่ระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเนี่ย ทางทางระดับโลกเขาให้เป็น silver คือระดับเหรียญเงิน อ่ะส่วน สี่สิบสอง เอ่อ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าห้า เนี่ย จะเป็นระดับ อ่า ทองแดงอยู่นะครับ ก็คือว่าได้รับ ได้รับมาตรฐานของ อ่า ทางเมืองนอกเข้ามานะฮะ ก็อย่างหลายๆมาราธอนที่ได้รับความนิยมในไทยเนี่ย ก็คืออย่างเช่น อ่า บางแสน อ่า แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือนิยมก็อย่างที่บุรีรัมย์ นะครับ และอีกที่หนึ่งก็คือ อ่า ที่แถว ภาคตะวันตก จอมบึง อ่า นะครับ ที่มีความนิยมกัน แล้วอาจจะเป็นภูเก็ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่จะเข้าวิ่งการแข่งขันเนี่ย สัปดาห์สุดท้ายของการของการซ้อมเนี่ยคือจะเป็นการซ้อมที่ เบาๆเพื่อจะรักษากล้ามเนื้อแล้วก็จะไม่ให้สูญเสียพลังงานเยอะนะครับ ก่อนวันแข่งเนี่ย ตื่นเต้นมาก เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ร่างกายเนี่ยต้องการพักผ่อนอย่างน้อยแปดชั่วโมงแต่ ทุกคนที่นารั่วเคยถามเนี่ย เขาบอกว่า ไม่มีใครนอนหลับหรอกครับสี่ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าดีแล้ว สิ่งที่ช่วยได้คือ ไอ้พวก ยาคลายเส้นทำให้นอนหลับ คือตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ พอมาถึงวันแข่งขันเนี่ย ความรู้สึก มันเหมือน จากที่เรามี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแข่งขันเนี่ยคือว่า จิตใจมันจะฝ่อไปว่าเออจะสู้ได้ไหมจะวิ่งได้ไหมแต่พอวันที่มาวิ่งจริงๆนะครับคนคนมาประมาณ เจ็ดแปดพัน คนน่ะมารวมกันเนี่ยมันมีความรู้สึกฮึกเหิม จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ ทันทีเลยครับ จากที่เราวิ่งได้ไหม กลายเป็นว่า เราอะวิ่งได้สบายมาก ปกติ กิโลเมตรที่ยี่สิบเนี่ยเราจะเหนื่อย เราจะท้อ เริ่มไม่มีกำลังแต่ว่าณวันนั้นน่ะยี่สิบกิโลเรายังรู้สึกแบบ วิ่งสบายมากสบายจริงๆครับกำลังใจมันมาเต็มที่ครับเพราะว่าเพื่อนร่วมทางในการวิ่งทั้งมือเก่ามือใหม่มีการให้กำลังใจกันดีมาก ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนวิ่งกันแบบสนุกมีการคุยกันนะครับ สนุกมาก ระยะทางเนี่ย ตอนซ้อมกับตอนวิ่งเนี่ยอย่างที่บอกครับมันจะไม่เหมือนกันตอนซ้อมเราเราอาจจะซ้อมคนเดียว แต่ตอนวิ่งอ่ะ มีเพื่อนร่วมทางเยอะ ความรู้สึกที่นารั่วได้วิ่งมาเนี่ยก็คือ โอเคนารั่วมีเวลาซ้อมประมาณสามเดือนเนี่ย อ่านารั่วจะวิ่ง ตอนซ้อมอ่ะนารั่วจะตันอยู่ที่ ชนกำแพงนะครับสามสิบสองกิโลเมตรที่สามสิบสองจะไม่มีแรงละชนกำแพงเลย แต่พอวันวิ่งวิ่งจริงอ่ะ นารั่วจะมาชนกำแพงที่ สามสิบแปด กิโลเมตรที่สามสิบแปดร่างกายมันบอกว่า พอแล้ว เหนื่อยแล้วหยุดเถอะ แต่จิตใจเรา มันไปมันไปถึงเส้นชัยแล้ว จิตใจเนี่ยมันจะพาร่างกายเราไปให้ถึงเส้นชัยถ้าคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ไม่ท้อ ทุกคนน่ะไปถึงเส้นชัยครับ พอกิโลเมตรที่สามสิบแปดที่นารั่วร่างกายบอกว่าไม่ไหวนารั่วฝืนแล้วก็วิ่งไป วิ่งไม่ได้ก็จ็อก จ็อกไม่ได้ก็เดิน เอาร่างกายไปให้ถึงเส้นชัย พอกิโลเมตรที่ สามสิบแปด สามสิบแปด ก็เริ่มเดินเริ่มจ็อก กิโลเมตรที่ สี่สิบ จะเข้าเส้นชัยอีกสองกิโล เดินสลับจ็อกไม่มีวิ่งแล้ว แล้วกำลังใจที่มาจากข้างหลังสิ่งสำคัญครับ เขาบอกว่า เส้นชัยมันอยู่ข้างหน้าเห็นเห็น เราอย่าไปยอมแพ้ นั่นแหละครับ ทำให้นารั่ววิ่งเข้าเส้นชัย ความรู้สึกที่พอเข้าเส้นชัยปั๊บเนี่ย คืออยากร้องไห้ คือเราเอาชนะตัวเองได้ เอาชนะจิตใจ ร่างกาย ทุกอย่างมัน มันโถมเข้ามา แล้วก็บอกตัวเองว่า นี่เหรอ เส้นชัยที่ ที่เรา สามเดือนที่เราฝึกมา ที่เรา ทั้ง มีวินัยในการกิน การนอน การ ทำกิจกรรมอื่น กิจกรรมที่นารั่วได้ทำเนี่ย ก็ ก็ไม่ขาดนะครับ แต่ว่ามันน้อย น้อย น้อยกว่าปกติ เพราะเรามุ่งเน้นในการฝึกซ้อม แต่พอเราถึงจุดนั้น ทุกอย่างแบบ เหมือนยกภูเขาออกจากอก แล้วก็บอกตัวเองว่า นี่แหละ เราทำได้แล้ว คนที่จะ เริ่มมาราธอนครั้งแรกนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีแค่ใจบอกว่าจะไปอย่างเดียว วิ่งได้อย่างเดียว ไม่ได้นะครับ ใจอ่ะ คนเราทุกคนอ่ะมีความฮึกเหิมมี สำคัญ ที่ร่างกาย ร่างกายคนเราเนี่ย คือ มันไม่ใช่เครื่องจักร มันที่จะวิ่งไปแล้วก็เติมน้ำมัน แล้วก็ไปต่อ แต่ร่างกายคนเรา ต้องการ การฝึกซ้อม ต้องการ กล้ามเนื้อที่จะพา ร่างกายของเราไปให้ถึงเส้นชัย มี มีแค่กำลังใจอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องมีร่างกายและความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นถ้าเรา มีน้อย ฝึกแค่เดือนสองเดือนก็พอละ ไม่ได้นะครับ เราต้องไปให้ถึง ต้องฝึกให้ถึง อย่างนารั่วฝึกมาสามเดือนนารั่วว่านารั่วคิดว่ามันเยอะ แต่จริงๆไปวิ่งแล้วเนี่ย มันน้อยด้วยซ้ำ นารั่วบอกตัวเองว่า เออ สามเดือนคงพอ เอาเข้าจริงๆ เกือบจะไม่พอนะครับ สำหรับนักวิ่งมือใหม่ที่อยากจะเข้าวงการวิ่ง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า เนี่ย แนะนำนะครับ ฝึกซ้อมเป็นประจำนะครับ มีวินัยสำหรับตัวเอง นะครับ มีมีน้าท่านหนึ่งได้บอกน้ารั่วไว้ วิ่งให้มีความสุขนะครับ อย่าไปฝืนร่างกาย วิ่งยังไงให้ก็ได้ให้มีความสุข นั่นแหละครับ ความสุขในการวิ่ง เราจะจบแบบมีความสุขครับ